สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสามนะครับเรามีเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของตลาดหุ้นไทยกันบ้างก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับดัชนีหุ้นไทยเคยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนไปสูงสุดในรอบที่ผ่านมาสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับก่อนที่จะไหลร่วงลงมาอย่างรวดเร็วช่วง สองสาม วันนี้ครับเราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับดัชนีของหุ้นบ้านเราเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมาตามลำดับเพียงแต่ว่าจะแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราคงจะต้องไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขล่าสุดกันก่อนว่าตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เซ็ต Index ครับวันนี้ขยับขึ้นมาร่วมๆแปดจุดนะครับในช่วงเช้าของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสี่ จุดครับปริมาณการซื้อขายเข้ามาแล้ว สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทอันนี้คือตลาดหุ้นไทยนะครับณเวลานี้เลย ส่วนราคาน้ำมันนะครับยังคงมีสัญญาณของการขยับร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับราคาน้ำมันที่สหรัฐตอนนี้ สี่สิบสามเหรียญหกสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรลครับวันนี้ขยับลดลงมา ยี่สิบห้า เซนต์นะครับเท่ากันกับเบรนท์นะครับเบรนท์ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหกเหรียญสามสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรลครับ ไปดูทองคำกันบ้างครับวันนี้ราคาขยับลดลงมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโดยทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ทองรูปพรรณอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับ ช่วงนี้หลายคนจับตาปัจจัยทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับต่างประเทศนี่มีการประชุมของทั้งธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับหลายคนคาดหวังว่าอยากจะเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากธนาคารกลางญี่ปุ่นและการไม่ขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้น่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันกับทางบล.ไอร่าครับ ตลาดหุ้นไทยมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาแนวโน้มหลังจากนี้และปัจจัยที่ต้องจับตามองน่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมคุยกับคุณนคร คลศรีชัยประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล.ไอร่าให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ดูเหมือนจะหุ้นผันผวนมากปัจจัยที่จับตามองก็มีหลายเรื่องต่างประเทศนี่ก็ดูทั้งเฟดทั้ง บี โอ เจ ส่วนบ้านเราก็ยังดูเศรษฐกิจภายในประเทศอยู่
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเราเริ่มที่ปัจจัยต่างประเทศก่อนก็ได้ว่า ตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการที่จะดูว่าแนวโน้มเนี่ยนโยบายของธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
ออกมาแบบไหน
อืม
นะฮะแล้ว จริงๆไฮไลท์เนี่ยจริงๆอาทิตย์นี้เนี่ยเอาอาทิตย์นี้ก่อนก็อยู่ที่ Bank of อังกฤษนะฮะธนาคารกลางของอเมริกาโทษธนาคารของอังกฤษนะฮะ
ครับ ของอังกฤษ ครับ
อาทิตย์หน้าก็ไปอยู่ที่เฟดนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ
ครับ
บี โอ เจ
อืม
แต่ดูเหมือนกับว่าทาง ตลาดหรือนักลงทุนเองเนี่ยนะฮะหรือว่านักวิเคราะห์เองเนี่ยเริ่มมีมุมมองที่คิดว่า
ครับ
ธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ย อาจจะ เริ่ม เอาเป็นว่าเริ่มจะลดดีกรีของการใช้ มาตรการทางการเงินเนี่ย
ครับ
นะฮะแทนที่โอเคที่ผ่านมาเนี่ย ให้มันเหมือนกับมีสภาพคล่องเยอะๆอะไรเนี่ยให้มันมี liquidate
อืมพิมพ์เงินเยอะๆเข้ามา
ใช่แต่อาจเหมือนกับอาจจะเริ่ม จะเริ่มไม่ค่อย
เปลี่ยนวิธี
เปลี่ยนวิธีนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีผลต่อตัว commodity ด้วย
ครับ
นะฮะแน่นอนเลยทีนี้มาดูของทางด้านอเมริกาเนี่ย อาทิตย์หน้าเรื่องเฟด ผมคิดว่าถึงตอนนี้เนี่ยมุมมองที่เฟดจะขึ้นดอกเนี่ยอาจจะ เริ่มน้อยลง
ครับผม
นะฮะแต่ถ้าจะขึ้นดอกก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาดี
อืม ครับ
นะฮะในเดือนในอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายนี่ผมคิดว่าเดือนธันวาเนี่ยเฟดก็คงจะต้องขึ้นดอก
อะฮะ
นะครับ
อืม
ทีนี้มาดูบ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยปัจจัยที่ต้องจับตามองก็คืออาทิตย์หน้านะ
ครับ
ก็จะมีการพรีวิวเรื่อง งบการ งบกำไรขาดทุนของของทาง
บริษัทจดทะเบียนแล้วก็เน้นกลุ่มธนาคาร
บริษัทจดทะเบียนหลักๆครับหลักๆก็จะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับผม
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองว่าโอเคมองไปไตรมาสสี่แล้วเนี่ยออกมามันจะเป็นยังไง
อืม อืมครับ
นะครับ
ส่วนบ้านเรา จี ดี พี ก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเค ช่วงที่เหลือของปียังพอหวังได้
จริงๆอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ หลายๆครั้งว่าโอเคพอที่มาออกรายการอย่างเงี้ยผมคิดว่า จี ดี พี บ้านเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่มีจะมีปัญหานะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็แนวโน้มเนี่ยก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยถ้าเราจะสังเกตเนี่ยนะฮะ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นในตัวที่จะมีผลกระทบต่อตัวการบริโภค
อะฮะ
นะฮะตัว consumption นะฮะ
อืม
ตัว consumption
อ่า เดี๋ยวมีภาพที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ
นะฮะ
มีตัวเลขหนึ่งอยากจะให้ดูก็คือตัวเลขรายได้ของภาคการเกษตรที่มีสัญญาณปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
นะครับ ครับ
อ่า อันนี้บอกอะไรเราครับคุณนคร
จริงๆตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคตั้งแต่ คิว หนึ่ง ไปจนถึง คิว หนึ่ง ปีสองศูนย์หนึ่งห้านี่นะฮะ ในในกราฟแท่งอันแรกเนี่ยนะจะเห็นว่ามันติดลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าจุดแปด
มันอยู่ข้างล่างหมดเลย อืม
ลบ เจ็ดจุดสาม แล้วก็พอคิว
ครับ
หนึ่ง ปี สองพันสิบหก เนี่ยลบสิบเอ็ดจุดหก
ครับ
แต่พอมา คิว สอง ปี สองพันสิบหก เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น
อืม
สามจุดสามศูนย์
ครับผม
นะแต่ที่น่าสังเกตก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยของปีนี้เนี่ย
อะฮะ
เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเก้า นะฮะ
เออ
อันนี้เนี่ยนะอันจะเป็นรายได้เกษตรนะ Farm Income
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณว่าตัว consumption ในอนาคตเนี่ย
อืม
นะฮะก็คือจะกลับมาดี
ง่ายๆก็คือเกษตรกรมีรายได้เยอะขึ้นก็น่าจะใช้จ่ายเยอะขึ้นตามมาด้วย
ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้จะเป็นตัวที่จะกระตุ้นหรือมันเป็นตัวเพิ่มให้ จี ดี พี ของบ้านเราเนี่ยนะ
อา
ใน คิวสาม
ครับ ครับ
นะหรือแม้หรือแม้แต่ใน คิว สี่ เนี่ย
ครับ
จะดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนที่จะได้ประโยชน์กับธีมนี้ก็คือรายได้เกษตรเพิ่ม แล้วก็จะมีการใช้จ่ายเพิ่มล่ะครับ
จริงๆคงไม่หนีพวก อุปโภคบริโภคก็คือพวก commerce
ครับ อ๋อ กลุ่มค้าปลีก
กลุ่มค้าปลีกนะฮะอันนี้เนี่ยอันนี้
มีเรามีชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆกลุ่มค้าปลีกที่เราที่เราดูก็มีพวก บี เจ ซี นะซึ่งตอนนี้
ครับผม
บี เจ ซี ก็เริ่มมีการขยายไปใน ซี แอล เอ็ม วี มากขึ้นเรื่อยๆ
อา
นะฮะอันนี้ตัวนี้แต่
ครับ
บี เจ ซี ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจ
อ่า บทวิเคราะห์ของทางบล.
นะครับ
ไอร่าก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ ห้าสิบห้า บาทเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
นะฮะ
แล้วตลาดหุ้นไทยล่ะครับ แนวโน้มของเซ็ตน่าจะเป็นยังไงครับ
ตลาดหุ้นไทย ค่อนข้างจะผ่อนผันผวนนะฮะซึ่งคราวที่แล้วเราก็คุยกันว่าเราคุยกันนิดๆหน่อยๆว่าแนวโน้มสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการพักฐานแต่จริงๆพักฐานทีเป็นร้อยจุด
อา ครับ โอ้โฮ
นะเกือบร้อยจุด
หรือว่าหลายคนก็ไม่คิดว่ามันจะลงเร็วขนาดนี้
ใช่ครับไม่คิดว่าจะลงเร็วทีนี้เนี่ยอยากจะให้ลองดูปัจจัยภายนอกก่อนนะฮะโอเคเรามาดูตัวราคาน้ำมันนะฮะ
ครับ อืม
ในกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ เริ่ม sideway ออกข้างๆนะฮะ
ครับ
เริ่ม sideway ออกข้างๆนะอันนี้คือกราฟรายสัปดาห์นะฮะ
ครับผม
อยากจะให้จับตาดูเส้น เส้นสีฟ้าเส้นสีน้ำเงินนะฮะตรงนี้จะเป็นแนวรับที่สำคัญของราคาน้ำมันนะฮะก็คือตรงเส้นสีฟ้าที่ระดับราคาประมาณสัก
อะฮะ อะฮะ
สี่สิบหกจุดเก้าสอง ก็คือเส้นเส้นยี่สิบห้าสัปดาห์แถวๆนี้นะฮะ
จริง ๆก็แถวๆ นี้แหละครับใช่ไหมครับ อืม
ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยรับไม่อยู่ในโอกาสที่ราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาอีก
ครับ
ก็ยังมีนะฮะก็จะมีโอกาสที่จะลงไปถึงประมาณสักสี่สิบต้นๆนะฮะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า
โอ้ อันนี้คือ Brent นะครับแล้วประจวบเหมาะกับว่าปลายเดือนนี้จะมีกลุ่ม
นี่คือเบรนท์
โอเปก กับ Non โอเปก เขาคุยกันเรื่องกำลังการผลิตด้วย
ถูกต้องครับนะครับ
อืม ก็อาจจะกระทบกับราคาน้ำมัน
ฉะนั้น
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขึ้นหรือว่าฝั่งลงให้ ให้มัน
ถูกต้องอันนี้จะมีผลกระทบต่อ กลุ่มพลังงาน
ครับ
ซึ่งมีผลต่อการคำนวณดัชนีในบ้านเราค่อนข้างจะเยอะ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้กลับมามาดูตัวตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะ
ครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลงมาค่อนข้างจะแรงนะฮะ
ใช่ครับ
ลงมาแตะถึงเส้นถ้าเราจะถ้าเราจะสังเกตให้ดีๆนะฮะลงมาแตะถึงเส้นเจ็ดสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบห้าสัปดาห์นะฮะ
ครับ
แล้วก็มี technical rebound นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงเส้นเจ็ดสิบห้าสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญละ
ครับ
นะครับฉะนั้นถึงตอนนี้เนี่ยจับตาดูนิดนึงว่าโอเคดัชนีเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณสักหนึ่งสี่แปดศูนย์
อ๋อ ครับ
นะหนึ่งสี่แปดศูนย์นะฮะฉะนั้นถ้าหนึ่งสี่แปดศูนย์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะให้นักลงทุนเนี่ย ขายทำกำไรไปก่อน
ครับผม
นะครับเพราะว่าดูเครื่องมือดูเครื่องมือหลายๆเครื่องมือเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าตลาดเนี่ยคงจะต้องพักฐาน
ครับ
นะหาฐานของมันให้ได้ก่อนว่าโอเคแถวแถวหนึ่งสี่หนึ่งกว่าๆเนี่ย
อืม
นะฮะ อยู่ไม่อยู่
ครับ
นะฮะถ้าเริ่มพอเริ่มมีการสร้างฐานปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆกลับมาเรียงตัวกันใหม่
อืม
ถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีการบอกได้ว่าโอเคแนวโน้มในตลาดที่ลงมารอบนี้
ครับ
พอหรือไม่พอ
ครับ
นะครับ
ด้วยความที่ลงมาแรงเนี่ย มันก็คงจะไม่ใช่ลงรอบเดียวแล้วก็ขึ้นกลับไปเลย มันต้องมีการสร้างฐานใหม่แบบนี้
ถูกต้องครับจะต้องมีการสร้างสร้างฐานใหม่เพื่อที่สะสมกำลัง
อืม ครับ
นะฮะว่าจะกลับขึ้นไปอีกได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือถ้าขึ้นมาหน่อยสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ อย่างที่คุณนครบอกก็ลดพอร์ตไปบ้างบางส่วน
ถูกต้องลดพอร์ตไปบ้างแล้วก็รอซื้อข้างล่างนะครับเพราะคิดว่าตลาดน่าจะมีการพักฐานสักพักหนึ่งก่อน
แล้วไปรอซื้อข้างล่าง อืมครับ อืม ครับ
นะครับ
แล้วพวก Fund Flow ล่ะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไง บางคนกลัวว่านี่ฝรั่งยังไม่ได้ขายนะ หุ้นลงขนาดนี้แล้ว
ผมว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า Fund Flow เนี่ยจริงๆใน emerging market เนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของตลาด
ครับ
emerging market ซึ่งรวมทั้งตลาดหุ้นไทยนะ
เออ ครับ
ฉะนั้นในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย โอเคตลาดหุ้นลงมาร้อยกว่าจุดนะฮะ
อืม
นักลงทุนต่างชาติก็ยัง net buy ตลอด
ใช่ ก็ยังซื้อตลอดเลย
นะก็ยังซื้อตลอดฉะนั้นตรงนี้อาจจะอย่างที่บอกโอเคในในเรื่องของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีมุมมองที่เป็นบวกต่อเศรษฐกิจของในทางด้าน emerging market
อืม ครับ
นะซึ่งคือประเทศไทยก็อยู่ในเป้าหมายเหมือนกัน
แล้วเทรนด์ค่าเงินบาทเป็นยังไงครับคุณนคร
เทรนค่าเงินบาทเนี่ยสั้นๆเนี่ยถ้าถ้าเราดูตามกราฟเนี่ยนะเราจะเห็นว่าโอเคค่าเงินบาทที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มโอเคอ่อนค่าลงมานิดหน่อย
ครับ
นะแต่ก็ยังก็ก็ยังก็ยังไม่ใช่จุดที่สำคัญอะไรเท่าไหร่นะฮะ
อืม อืม อืม
แต่ดูแนวโน้มเนี่ยนะฮะระยะกลางๆเนี่ย
ครับ
ก็ยังโอเคถ้าจะอ่อนค่าลงไปเนี่ยก็อาจจะโอเคอ่อนค่าไปได้ถึงสามสิบห้านะฮะแต่ก็คิดว่าโอเคคงยังไม่ผ่านนะฮะ
อ่าฮะ ได้ครับ
นะครับ
จริงๆจะมีงานใหญ่นะครับในช่วงปลายเดือนนี้ท่านที่สนใจในเรื่องของการลงทุนเนี่ยไปพบกับทางบล. ไอร่าได้นะครับเขาจะมีการเปิดคลินิกหุ้นด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องของการลงทุนรู้สึกว่าติดหุ้นตัวไหนอยู่เนี่ยนะครับก็ไปปรึกษากับนักวิเคราะห์ของทางบล. ไอร่าได้จะมีการจัดงานที่เมกะบางนานะครับงาน Invest Now เทศกาลลงทุนหุ้นอนุพันธ์กองทุนรวมนะครับยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มเนี่ยนะครับก็ไปพบกับทางบล. ไอร่าได้และทางคุณนครเองจะไปเสวนาด้วย
จริงๆได้มีโอกาสนะได้รับเชิญจากทางตลาดหลักทรัพย์ให้ไปเสวนาในวันที่วันศุกร์
ครับ อืม ครับผม
ช่วงห้าโมงเย็น
อืม
นะฮะก็วันนั้นเนี่ยก็จะไปพูดถึงอาจจะสรุปภาพรวมและแนวโน้มหุ้นในไตรมาสสี่ว่า
อ่าฮะ
มีปัจจัยบวกมีปัจจัยลบอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะไปพูดเหมือนกับเป็นทิปนิดนึงว่า
ครับ อืม
เวลาเราดูกราฟเนี่ยดูสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
เราจะเอาสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมาใช้เป็นกลยุทธ์ในการซื้อหรือขายหุ้นอย่างไร
อืม
นะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีบูธในวันงานเนี่ยสี่วันเนี่ยเราก็จะมีบูธนะฮะ
ครับ ครับ
มีบูธของ aira ในบูธของ aira เนี่ยเราก็จะมีนักวิเคราะห์นะฮะ
อืม
ทั้งทางด้าน Fundamental และทางด้าน Technical นะไปประจำอยู่ที่บูธ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะให้เหมือนกับเปิดเป็นคลินิก
อืม
ให้กับนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนที่เป็นลูกค้าของ aira เนี่ยนะฮะก็จะได้สิทธิ์ก่อนชาวบ้านเขา
อ่าฮะ อืม
นะฮะขอเพียงแต่ว่าโอเคให้ไปแสดงตนว่าโอเคเป็นเปิดบัญชีกับ aira นะเราก็จะให้ท่านกางโผให้เราดูว่า
ครับ
ท่านมีหุ้นอะไรบ้างแล้วเราก็จะมีนักนักวิเคราะห์ให้คำแนะนำว่าโอเคปัจจัยพื้นฐานตัวนี้ยังโอเคอยู่ไหม
ครับ อืม อืม
ปัจจัยสัญญาณทางเทคนิคยังดีอยู่ไหม
อืม
นะครับส่วนนักลงทุนท่านใดที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าของ aira
ครับ
วันนั้นถ้าไปเปิดบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์ aira ก็กางโผหุ้นของท่านดูแล้วก็
มาเข้าคลินิกได้เหมือนกัน
มาเข้าคลินิกได้เหมือนกัน
อืม
มาตรวจสุขภาพดูตรวจชีพจรดูว่า
เออ
มัน
แต่ละตัวแข็งแรงแค่ไหนควรจะถือต่อหรือเปล่าหรือว่าควรจะขายออกไป
ถูกต้อง ใช่ครับใช่
นะแบบนี้เนี่ยนะครับท่านที่สนใจทาง
นะครับ
aira นะครับจะไปงานที่เมกะบางนา ยี่สิบสองถึงยี่สิบ สิบห้า กันยายนนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะฟังมุมมองเรื่องของการลงทุนของคุณนครก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นนะครับ ไปเจอกันได้ที่เวทีกิจกรรมบริเวณลานแฟชั่นแกลเลอรี่ชั้น จี นะครับของศูนย์การค้าเมกะบางนา เดี๋ยวไปเจอกับคุณนครและทางบล.ไอร่าได้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนครับ วันนี้เวลาหมดแล้วคุณนครผมเฉลิมพรและทีมงานลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ